การทดสอบ แล็บ สิบสอง นะครับ เป็นการทดสอบโมดูลัสยืดหยุ่นและอัตราส่วนปัวซองของคอนกรีต มีขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับทำการออกแบบส่วนผสมคอนกรีตครับ ซึ่งชิ้นส่วนตัวอย่างที่เราจะใช้คือชิ้นส่วนคอนกรีตรูปทรงกระบอกขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสามร้อยมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งส่วนผสมจะอยู่ในแล็บแปด พอได้ชิ้นส่วนตัวอย่างมาแล้วนะครับทำการขัดหัวชิ้นส่วนตัวอย่างให้เรียบ และวัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางและความสูง จากนั้นนะครับหาพื้นที่วางตัวอย่างให้ได้ระดับ โดยการตรวจสอบในการใช้ระดับน้ำในการวัด ต่อมาใช้ปากกาเมจิกทำสัญลักษณ์ และติดตั้งเครื่องคอมโซเมเตอร์ทั้งสองตัวอย่างตามรูปเลยนะครับ โดยเครื่องจะมีความแตกต่างกัน โดยเครื่องสีน้ำเงินจะมีการใช้ dial gauge มากกว่า หนึ่ง ตัว ในแนวดิ่งเพื่อวัดค่าหดตัวทั้งสองด้าน แล้วหาค่าเฉลี่ยการยุบตัวครับ และเครื่องที่ สอง จะเป็นสีเขียวนะครับ จะเป็นการใช้การคำนวณจากสูตรสามเหลี่ยมครับผม โดยผมจะขึ้นสูตรสามเหลี่ยมไว้ตรงนี้เลยนะครับ ต่อมาทำการติดตั้ง dial gauge ตามรูปเลยนะครับ และทำการติดตั้งแบบทดสอบไว้ในเครื่อง ยู ที เอ็ม ทั้งสองตัวอย่างและทำการทดสอบครับ จากนั้นบันทึกค่าและนำไปคำนวณต่อครับผม
ครับผมสำหรับสมการที่ใช้ในการคำนวณนะครับ ในกรณีที่ระยะก้านเหล็กและระยะทางของเกจวัดระยะนะครับ แตกต่างกันระยะการหดตัวของคอนกรีตจะใช้สมการในการคำนวณดังนี้นะครับ D เท่ากับ G คูณ อี อาร์ หารด้วย อี อาร์ บวกด้วย อี จี นะครับผม ตัวแปรในสมการมีความหมายดังรูปดังนี้เลยนะครับผมสำหรับสมการที่ใช้ในการคำนวณหาโมดูลัสยืดหยุ่นของคอนกรีตนะครับผม อี ซี เท่ากับ เอส สอง ลบ เอส หนึ่ง หารด้วยความเครียด สอง ลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับผมสำหรับตัวแปรในสมการโมดูลัสยืดหยุ่นของคอนกรีต มีความหมายดังรูปเลยนะครับผมสำหรับตารางข้อมูลและผลการทดสอบนะครับผม ตัวอย่างที่ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยของเส้นผ่าศูนย์กลางมีค่าเท่ากับ สิบห้าจุดศูนย์สอง เซนติเมตรนะครับ ตัวอย่างที่ สอง เท่ากับ สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ระยะพิกัดจากจุดวงแหวนของตัวอย่างที่ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สองร้อย มิลลิเมตรนะครับ ตัวอย่างที่ สอง มีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับผมกำลังรับแรงอัดประลัยของตัวอย่างที่ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สามร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้า เค เอส ซี นะครับ ตัวอย่างที่ สอง มีค่าเท่ากับ สามร้อยสี่สิบหกจุดสามแปด เค เอส ซี นะครับผม บันทึกผลการทดลองตัวอย่างที่ หนึ่ง นะครับผม ที่แรงกด ห้าพัน จำนวนช่องไดโอเกตที่อ่านได้มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ช่องนะครับผม ค่ายุบตัวสามารถคำนวณหาได้จากสมการกฎของสามเหลี่ยมข้างต้นที่กล่าวมาเลยนะครับ เมื่อนำค่าที่ได้จากเครื่องไดโอเกตจำนวนหนึ่งช่องไปแทนค่าในสมการกฎของสามเหลี่ยม เราจะได้ค่าการยุบตัวเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับผม ความเค้นหาได้จากแรงกด ห้าพัน หารด้วยพื้นที่หน้าตัดนะครับ แทนค่าเข้าไปในสมการเราจะได้ความเค้นที่แรงกด ห้าพัน เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดสองสอง กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ ความลับความเครียดนะครับ ผมสามารถหาได้จากค่ายุบตัวหารด้วยระยะจุดยึดวงแหวนถึงจุดยึดวงแหวนนะครับ ของตัวอย่างที่หนึ่ง ระยะจุดยึดวงแหวนจะมีค่าอยู่ที่ สองร้อย มิลลิเมตรนะครับ เมื่อแทนค่าเข้าไปในสมการ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หารด้วย สองร้อย นะครับ เราจะได้ความเครียดเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม มิลลิเมตรนะครับผม สำหรับลำดับต่อไปนะครับ สามารถคำนวณหาได้เหมือนลำดับที่ผ่านมาเลยนะครับผม เมื่อเราคำนวณครบหมดนะครับ จนถึงแรงกดที่ สามหมื่น เราจะได้ค่าความเค้นและความเครียดออกมาดังตารางเลยนะครับผมสำหรับบันทึกผลการทดสอบของตัวอย่างที่สอง สามารถคำนวณหาได้เหมือนตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะครับ แตกต่างกันแค่ค่ายุบตัวนะครับสำหรับตัวอย่างที่สอง จะมีเครื่องไดโอเกตจับอยู่สองฝั่งของชิ้นตัวอย่างนะครับ ค่าที่ออกมาจะนำมาหาค่าเฉลี่ย และคูณด้วยระยะความยาวของช่องไดโอเกตนะครับ ในที่นี้ช่องไดโอเกตมีความยาวอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ เมื่อเราทำการหาค่าเฉลี่ยของไดโอเกตออกมา เราจะได้ค่าเฉลี่ยของแรงกดที่ ห้าพัน เท่ากับ หก ช่องนะครับ นำมาคูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะได้ค่ายุบตัวของแรงกด ห้าพัน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก มิลลิเมตรนะครับผม ความเค้นและความเครียดสามารถคำนวณหาได้เหมือนตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะครับ เมื่อคำนวณครบจนถึงแรงกดที่ สามหมื่น เมื่อคำนวณจนครบถึงแรงกดที่ สามหมื่น นะครับ ความเค้นและความเครียดที่ได้ออกมาจะมีค่าดังตารางเลยนะครับผม เราจะนำค่าความเค้นและความเครียดไปพลอตกราฟนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง stress และ strain นะครับผม ของตัวอย่างที่หนึ่ง กราฟที่ได้ออกมาจะมีค่าดังรูปเลยนะครับผมสำหรับตัวอย่างที่สองก็เช่นกันนะครับ กราฟที่ได้ออกมาจะได้ตามรูปเลยนะครับสำหรับตารางคำนวณตัวอย่างที่หนึ่งนะครับผม เมื่อเราอ่านกราฟค่าความเค้นอัดที่เกิดความเครียด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า หรือ เอส หนึ่ง นะครับ มีค่าเท่ากับ สี่สิบสี่ เค เอส ซี นะครับผม ค่าความเค้นอัดของคอนกรีตที่ร้อยละ สี่สิบ ของกำลังอัดประลัยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า เค เอส ซี นะครับผม ส่วนค่าความเครียดที่ทำให้เกิดความเค้นเท่ากับ เอส สอง นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เก้า มิลลิเมตรนะครับ เมื่อเรานำค่าที่ได้มาแทนค่าในสมการนี้นะครับ เราจะได้โมดูลัสยืดหยุ่นของคอนกรีตของตัวอย่างที่ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามสาม เค เอส ซี หรือกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับผม สำหรับตัวอย่างที่ สอง เมื่อเราอ่านกราฟค่าความเค้นที่เกิดความเครียด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า จะมีค่าเท่ากับ สามสิบสอง เค เอส ซี ค่าความเค้นอัดของคอนกรีตที่ร้อยละสี่สิบ ของกำลังอัดประลัยนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้าห้า เค เอส ซี ค่าความเครียดที่ทำให้เกิดความเค้นเท่ากับ เอส สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหกสาม มิลลิเมตรนะครับ นำค่าที่ได้มาแทนค่าในสมการนี้เราจะได้กอสโมดูลัสยืดหยุ่นของคอนกรีตของตัวอย่างที่ สอง มีค่าเท่ากับ สามแสนสี่หมื่นสี่ร้อยสิบห้าจุดสามสาม เค เอส ซี หรือกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับผม ผลการคำนวณตัวอย่างที่ หนึ่ง และ สอง นะครับผม จาก สอง ตัวอย่างค่า กอสโมดูลัสยืดหยุ่นเฉลี่ยเท่ากับ สามแสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบหกจุดสามสาม เค เอส ซี หรือกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ สำหรับค่าคลาดเคลื่อนจากค่าเฉลี่ยทั้ง สอง ตัวอย่างนะครับ มีค่าเท่ากับ สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายเหตุในการทดลองนะครับผม ค่าโมดูลัสยืดหยุ่นของตัวอย่างจะต้องมีค่าคลาดเคลื่อนไม่มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าเฉลี่ย หากมากกว่านะครับ ต้องทำการทดสอบใหม่อีกครั้ง ในที่นี้เรามีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีค่าอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดให้นะครับ สรุปและวิจารณ์ผลการทดลองนะครับผม จากการทดสอบออกแบบคอนกรีตไว้ที่ สามสิบห้า เมกะปาสคาล หรือ สามร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ดเจ็ดแปด เค เอส ซี ซึ่งจะได้ค่าโมดูลัสยืดหยุ่น ความละเอียดของคอนกรีตดังนี้นะครับ การทดลองที่ หนึ่ง มีค่ากำลังอัดประลัย สามร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าศูนย์ เค เอส ซี และได้ค่า E หรือโมดูลัสยืดหยุ่นเท่ากับ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามสาม เค เอส ซี นะครับ การทดสอบครั้งที่ สอง มีกำลังอัดประลัยเท่ากับ สามร้อยสี่สิบหกจุดสามแปด เค เอส ซี และได้ค่าโมดูลัสยืดหยุ่นเท่ากับ สามแสนสี่หมื่นสี่ร้อยสิบห้าจุดสามสาม เค เอส ซี นะครับผม ซึ่งมีค่าอัตรามาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี สี่หกเก้า ระบุไว้ว่านะครับ ควรมีค่าอยู่ระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด จิกะปาสคาล และค่าตัวอย่างจะมีค่าแตกต่างกันไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ กับค่าเฉลี่ยของทั้งสองตัวอย่างนะครับ จากการทดลองได้ค่าคอสโมดูลัสยืดหยุ่นคลาดเคลื่อนจากค่าเฉลี่ยตัวอย่างที่ หนึ่ง เท่ากับ สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างที่ สอง ก็เท่ากับ สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่าเฉลี่ยของ สอง ตัวอย่างไม่เกินมาตรฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ การทดสอบจึงเป็นไปตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี สี่หกเก้า ครับผม